มินิดีใจครับมาทางตั้งแต่168เลย168ช้ามาประมาณ1ชั่วโมงนะฮะ มาถ่ายมุมสูงเพราะ ได้ยินแว่วๆนะครับว่า รถด่วน86มาทางขึ้น ไล่หลังมาแล้วครับ ถ้า จังหวะดีนะครับอาจจะได้เห็น2ขบวนนี้ เข้าสถานี Banpong ใกล้เคียงกันนะครับ ได้เห็น86ไล่หลังมา ก็เลยมาถ่ายมุมสูงไว้ก่อนครับ นิชิ4515ทำขบวนครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านท้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong หรือชานชาลาที่ 1 ขณะนี้เป็นขบวนรถเกินขบวน 168 ต้นทางสถานีกลางบางจากสถานีกลางกรุงเทพวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดขอใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงเป็นบริเวณก้าวออกจากขบวนรถส่งผู้โดยสารและโอกาสหน้าอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ได้ออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว ที่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุงและสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ
เนี่ยผมเห็นไฟของรถด่วน86แล้วนะฮะ
การเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้ให้บริการท่าน
ขาดกันไปหน่อยนะฮะ
ขอขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานี Banpong ในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 ต้นทางสถานีนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ เนื่องจากวันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องให้ขบวนรถเที่ยวนี้เข้าเทียบในชานชาลาที่ 2 จึงขอให้ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 2 ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี โดยให้ท่านใช้สะพานลอยทางเดินข้ามทางรถไฟไปยังชานชาลาที่ 2 สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้น 3 อัตราพิเศษราคา 20 บาท และ 30 บาท ให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 ต้นทางสถานีนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะเปลี่ยนไปเข้าเทียบในชานชาลาที่ 2 สถานี Banpong ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของ การจัดการรถในเขตทางคู่นะครับ ปกติแล้วก็จะแบ่งนะครับทางขึ้นทางล่อง ใช้กันคนละทาง รถขบวนทางรถ ลงใต้ก็ใช้ทางหนึ่งนะครับรถเข้ากรุงเทพก็ใช้อีกทางหนึ่ง แต่ถ้ามีความจำเป็นนะครับ ก็สามารถให้ รถนะครับวิ่งสวนทางไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบำรุงทาง ทางชำรุดหรือมีรถเสียจอดขวางนะครับ หรือ แม้กระทั่งนะครับอย่างเคสนี้ที่ว่ารถขบวนหนึ่งล่าช้ามาครับ รถที่ตามหลังก็สามารถ วิ่งสวนทางแซงขึ้นไปได้นะครับ หรืออย่างน้อยก็ไม่ต้องรอทางกันนานฮะ ฉะนั้นวันนี้นะครับ รถด่วน86เดินร่วมทางขึ้นนะครับ เราเห็นว่าขบวนนะครับมากระชั้นกันมากนะครับ หากเป็นทางเดียวก็คือจะไม่สามารถ ตามมากระชั้นได้ขนาดนี้ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 ต้นทางสถานีนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
มันมาฝั่งนี้กันเยอะเลย มันมีพวก รถ ลงมา